3 สิ่งนี้ที่สร้างปาฏิหาริย์ 1. ให้ใจได้พักผ่อน 2. ให้ร่างกายได้พักผ่อน และ 3. ให้คุณมีเวลาอยู่กับคนที่คุณรัก นี่คือวิธีง่ายๆ ที่คุณจะได้เรียนรู้เพียงแค่ 3 สิ่งนี้ ชีวิตคุณจะมีสิ่งปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่ครูจะทำคลิปวิดีโอยาวๆอธิบายให้ชัดเจนนะคะ วันนี้เรามาดูกันก่อนว่าทำไมคุณถึงจะต้องเรียนรู้ 3 เทคนิคนี้เพื่อที่จะนำไปสร้างปาฏิหาริย์ให้กับตัวคุณ หลายๆ คนคิดไม่ออกว่าจะสร้างปาฏิหาริย์ไปเพื่ออะไร อันดับหนึ่งเลย ถ้าคุณนำ3เทคนิคนี้ไปใช้ชีวิตคุณจะได้การสร้างปาฏิหาริย์แบบง่ายๆ 2. คุณจะสร้างปาฏิหาริย์ด้วยตัวคุณเองแบบไม่ต้องลงทุน 3. สิ่งปาฏิหาริย์เนี้ยมันจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปแบบรวดเร็วและถาวร ดังนั้นถ้าใครต้องการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด ว่าจะทำอย่างไรให้ชีวิตของคุณพัฒนาขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ครูรับเฉพาะคนที่ต้องการเปลี่ยนชีวิตโดยเฉพาะใครที่คิดว่าตัวเองยังพอทนได้ ยังพออยู่กับชีวิตเดิมๆได้ ถ้าใครเบื่อแล้วกับชีวิตเดิมๆ มาเจอกับครูติ๊กกี้ได้ เรามาจับมือร่วมมือกันเปลี่ยนชีวิตของคุณในรูปแบบที่คุณต้องการ ข่าวดีค่ะสำหรับใครหลายๆ คนที่ต้องการจับโปรแกรมชีวิตใหม่นะคะ เดือนหน้าครูติ๊กกี้มี pre-order นะคะ 21 วันสร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ มันจะเป็นโปรแกรมชีวิตของคุณ 21 วันนะคะ ใครที่ต้องการจะเปลี่ยนชีวิตใหม่นะคะ กับสิ่งที่คุณไม่อยากจะมีไม่อยากจะเป็นมันอีกแล้วนะคะ เพียง 21 วันหลังจากจบคอร์สแล้ว ครูติ๊กกี้เชื่อมั่นเหลือเกินว่าคุณจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ทันทีสำหรับคนนะคะที่สนใจนะคะจากราคาคอร์สปกติแล้วอยู่ที่ 25,000 บาทนะคะ ลดเหลืออยู่ที่ 6,900 บาทเท่านั้นนะคะ เป็น pre-order หลังจากวันนี้ถึงวันที่ 11 เดือน 11 เป็นโปรนะคะ เป็นโปรโมชั่นของเดือนหน้าค่ะ และมีอีกหนึ่งค่ะสำหรับอีบุ๊กที่เปิดมาใหม่นะคะ เหมือนกันค่ะ 21 วันสร้างสิ่งมหัศจรรย์ชีวิตนะคะ เป็นอีบุ๊กในรูปแบบของอีบุ๊กจากราคาปกติแล้ว 4,500 บาท ร่วมโปรไปด้วยค่ะ อยู่ที่ราคา 1,111 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะ เจอกันในคอร์สค่ะ